วันนี้มาเล่นบาคาร่าทุนน้อยอีกเช่นเคยค่ะ มากับทุน ห้าสิบ บาท เรามาลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าจะปั้นไปกำไรเท่าไหร่ มาเริ่มไม้แรกกันค่ะ ไม้นี้ขอไหลขึ้นน้ำเงินสักไม้ก่อนนะคะ ไม้แรกออินไปเลยค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need
ไม้นี้เราตัดไปที่แดงค่ะ จะเล่นตาม สองสี่สอง
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
ไม้นี้จะเล่นไปที่แดงต่อค่ะ ไปเบาก่อนสักห้าสิบ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมอง
ไม้นี้ขอตัดเข้าน้ำเงินสักไม้หนึ่งค่ะ ออินไปเลย
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
Don't you want me like I want you, baby?
ไม้นี้ขึ้นน้ำเงินต่อค่ะ ไปที่หนึ่งร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นสี่ตัดหนึ่ง
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับตับ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆเจ็บปานถือตีนพัง
ไม้นี้ยัดน้ำเงินเหมือนเดิมค่ะ เราจะตามเขาโปร่งนะคะ ออินไปเลยค่ะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
Don't you want me like I want you?
ไม้นี้ตัดไปที่แดงค่ะ จะไหลปิงปองนะคะ
พี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำทั่วตำแตงตำหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
Don't you want Like I want you, baby.
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ